เด็กน้อยเลย
เออ อันนี้ขนมสองชั้น
ฝันว่าได้กินขนมชั้นพร้อมเนาะค่ะ
เออ
ครับ
ฝันดี
ปาก
มันจะเข้าเลยล่ะวะฝันไอ้ที่ว่าแฟนเห็นเด็กน้อยเนาะยายเนาะ
เออมันที่เขาแล้วว่าถึงได้กินขนมน้ำว่าเป็นสองชั้น
เออ
ขนมว่าขนมเข่งทำไมมันมันเป็นสองชั้น
ครับ
ยับโลกออกอันชั้นหนึ่งขาวนะชั้นหนึ่งแดงว่ะ
เออ
ปากก็ว่างี้กันปากก็พูดไอ้กินก็กิน
โอ้
ครับ
ค่ะ
เออ
ขนมชั้นสีแดงพร้อม
อืม
เออ
เหมือนสิเหมือนส้มโอสีแดงเนาะค่ะ
เออขนมชั้นสีแดงเหมือนส้มโอสีแดงเลยยาย
เออ เออได้กินส้มโอนะก็นี่อันนี้ขนมชั้นเนี่ยว่ะ
เออ
ว่าขนมเข่งว่าให้กูทำไมมันเป็นชั้นมันสองชั้นอย่างนี้ว่างี้
อืมครับ
ปากก็พูดมือก็กิน ยิบกินมาโลกนี่ เออ ก็ฝันสั้นๆเท่านี้เอง
โอ้เลขคุณยายเข้าแล้ว เอฟ ซี ว่าเลขยายเข้าแล้ว
เพราะว่าตามลัทธิคุณยายฝันว่าได้กิน ได้กินของกินนี่ส่วนมากเลขคุณยายสิเข้าเนาะค่ะ
อืม
ตามที่สังเกตมานะคะ
ถ้าเกิดว่ายายฝันว่าได้กินได้เกี่ยวข้าวเนี่ยได้ได้มีคนเอาของมาให้อย่างเงี้ยเลขยายเข้าแล้วเนาะยายเนาะ
เออ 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 พอฝันมาเนาะก็มีแต่เขาเอาของมาให้ก็ของได้กินส้มโออย่าง
ครับ
ไอ้นี่มาก็ได้กินขนม
เออ
ฝันอย่างนั้นเอง ก็มันได้ฝันยาวน่ะถ้าฝันยาวมันไม่เคยจำหรอก
อืม เออ
ฝันสั้นๆเออ
ครับ ครับ แล้วขนมที่เขาเอามาให้ยายได้กินไหม
ก็ได้กินกันยังออกก็บอกว่าก็จับกินก็ว่ามันว่าขนมเข่งทำไมมันเป็นชั้น
เออ
สองชั้นก็เลยโลกกิน
ครับ
โลกที่ขนมชั้นอีกแหละเขาทำเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย เออสองสีน่ะอันอันอันชั้นใต้สีขาวอันชั้น
ครับ
บนน่ะมันสีแดงที่ก็โลกกินอย่างเงี้ย
ครับ
เออมาว่าขนมเค้กทำไมมันไม่สองชั้นมันคือขนมชั้นนี่นี่ว่างี้
อืม
ปากก็พูดไอ้ไอ้บุญกับบุญมือก็ยิบใส่ปากแล้วกินได้บุญได้
ครับ ครับ
เออ แต่ฝันยาวไม่เคยจำหรอกฝันสั้นๆแล้วก็
ครับ
ลูกศิษย์ก็ได้กินแล้วก็ลูกศิษย์ก็ จำเอาเท่านั้นเอง
อืมครับโอ้
ฝัน ฝันยาวไม่จำไม่ได้หรอก
ยายฝันดีเนาะ
ฝันไม่ได้กินของเรื่อยอยู่เนี่ย
อืม เดี๋ยว
เออ
เลขอาจารย์อาจารย์ท่านว่าไงเรื่องยาย
ทำนี้พูดพูดแต่กันนั่นเลยว่า เก่าจิตรอง
อืมคนคนละคนนี่ยาย
คนละคน
อ๋องั้นไม่เป็นได้แล้ว เอาแต่ความฝันยายก็ได้เนาะ
เออ
แล้วก็ เอฟ ซี เขาก็ตีเป็นเหมือนกันเลยสี่หนึ่งสอง สี่สองหนึ่งตีความฝันตรงกันกับความฝันนั่นแหละแต่ว่าลัทธิของยายน่ะ
เออ
ถ้าฝันเห็นเลขปั๊บฝันต่อไปน่ะจะฝันว่าได้กินได้อยู่เนาะยายเนาะ
อืม
ถ้าฝันว่าได้กินกินของนู่นนี่นั่นหรือว่ามีคนเอาของมาให้น่ะแสดงว่าเลขเขาแล้ว
เออ
เหมือนยายฝันเห็นคนตายน่ะ ฝันเห็นคนเสียชีวิตแล้วเนาะ
เออ
แสดงว่าเลขอยู่แล้ว
เออ
นี่แหละสี่หนึ่งสองเนี่ยสี่สองหนึ่งเนี่ยถ้ายายถ้าคืนถัดไปยายฝันว่าเห็นคนเสียชีวิตอีกอ่ะแสดงว่าเลขที่ยายให้มาอยู่แล้วไม่ไปไหนแล้ว
เออ
ครับ
เอาแต่ตีเอาเองเถอะไม่รู้หรอกฝันแต่ก็ยังไงก็บอกอย่างนั้น
ครับ
ตีเอาเองไป
ครับแต่ว่าตามลัทธิคุณยายคุณยายตีเป็นสี่หนึ่งสองเนี่ยเนาะยายเนาะ
เออตีเท่านั้นแหละ
อืม
ตีไปเดี๋ยวมันจะออกไหมออกกันแหละมันจะออกยังไงแหละ
ครับ ครับ อืมต้องออกเลยไม่งั้นยายจะฝันว่าได้กินขนมชั้นนี่
เออมันต้องออกแหละมันจะได้กินขนมเอาขนมมาให้นี่
ขนมแดงไหมยาย
ขนมชั้นอัน อันชั้นหนึ่งขาวอันชั้นหนึ่งแดง
ครับ
สองชั้น
ครับ
ก็นั่งโลกกิน
อืม
เหมือนทำโอแหละก็นั่งกินมาสีกหนึ่งเนี่ยคือชวนจุดโกนนั่นแหละ
ครับ
อันนี้ก็ได้กินจนอิ่มกินไอ้กินแล้วก็
อืม
รู้สึก
โอ้กินจนอิ่มเลย
เออกินจนอิ่มไอ้ขนม
โอ้
กินชั้นมา
อืม
เห็นใหญ่ๆด้วย
ฝันดีจังเนาะยาย
เออก็ว่าฝันดีเองจะจักแล้ว ตีเอาไป
ครับ
ฝันยังไงก็เล่าอย่างนั้นแหละ
ครับ
เออ
อืมวันนี้ก็เป็นเลขความฝันของคุณยายเนาะ
เออ
ระวังสี่สองตัวเก่าครับ เอฟ ซี วันระวังสี่สองตัวเก่าที่มันคือออกไปแล้วยายสี่สองไม่แน่มันอาจจะมาสี่สองตัวเดิมก็ได้เด้เนาะ
อืมมัน ออกล่างออกบุญก็ได้ดิ
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าคุณยายนี่ตีเป็นสี่หนึ่งสองแม่นบ่ค่ะ
เออตีเป็นสี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสองยายชอบไหมสี่หนึ่งสอง
ชอบเอ๊ะ
เออเลข เลขอาจจะไม่ค่อยงามหรอกแต่ว่า อันที่ว่าจะออกนะไม่เคยออกเลขงามจักทีหรอกออกแต่เลขไม่งามเนี่ยเนาะยายเนาะ
เอออืม
หมดตะกี้ก็สามหนึ่งก็เลขไม่สวยด้วยเนาะยายเนาะสามหนึ่งเลขไม่เคยออกจักทีนะครับหนึ่งสองก็ไม่แน่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้เหมือนกันงวดหน้านี่เนาะ
อืม
นะครับก็เป็นความฝันของคุณยายส่วนใหญ่ถ้ายายฝันว่าได้กินได้อยู่ยายกินจนอิ่มเลยนี่ขนมชั้น
เออกินจนอิ่มเองขนมชั้นสองชั้น
ครับ เขาเอามาให้หลายไหมยาย
ใหญ่ๆเขาเอามาให้หลายเอง ก็กินจนอิ่มไปแล้ว
อืมกินจนอิ่ม
เออขนมชั้น สองชั้นว่าชั้นนะนะ
ครับ
อืมค่ะ
มือนี่ก็นั่งกิน
อืมชั้นมันหนาด้วยนี่ยาย
ชั้นมันหนา
อืมครับ
กระโหลกนี่ ไอ้มือหนึ่งจับไอ้มือนี่กระโหลก
ครับ
มันว่าขนมเค้กทำไมมันเป็นชั้นทำไมกูนั่งโลกกินเป็นชั้นชั้นชั้นขาวชั้นแดงวะปากกระบุน
ครับ
เออกินดาบุญดา
ครับ
ไอ้มือก็ยัง จับขนมอย่าโลกนี่ เออ ก็นั่งกินแล้วก็บุญไปไอ้ไป
ครับ
พอกินเมื่อแล้วก็เลยรู้สึก
อื
คือฝันขนาดนี้มันได้ฝันโตไปอีก ได้รู้เรื่องอะไรอีก คือก็เห็นเด็กหน่อยนั่งหอยตีนก็ซะแหละไม่รู้มันผู้หญิงผู้ชายหรอกมันอยู่ข้างหลัง
ครับแต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่ไม่รู้หรอกเนาะที่ว่านั่งห้อยตีนน่ะ
ไม่รู้หรอกมันข้างหลังมันเห็นแต่ข้างหลัง
ครับ
มันนั่งหอยตีนทำจับที่คนขวางเปาะเอาเปาะใส่ลงน้ำต้มต่อแม่น้ำก็กระเด็นป้อง
เออ
ป้องอย่างนี้เห็น
น้ำกระเด็นป่องๆเลยนี่ยาย
เออน้ำมันกระเด็นขึ้นปึ้ง ปึ้งอ่ะมันมือมันก็โจนป้อง
อ๋อ เออ
ป้องไป เองก็ไปตะครอกมัน
ครับ ครับ
เอ้ยมึงมานั่งไงอย่างงี้หอยตีนไอ้กระซ้ำตกซาตายแล้ว
เออ
ปากก็วางนี่ก็ตะครอกมันก็เลยรู้สึกใส่
ครับ ครับ
เออ
โอ้แต่ละงวดยายนี่ฝัน
แม่นได้ฝันยาวฝันสั้นๆ
เออแล้วก็ ฝันแบบมีแต่ฝันแปลกๆนะไม่เคยฝันซ้ำไม่เคยฝันซ้ำแบบเดิมสักทีเลย
ค่ะ
ไม่เคยฝันหรอกฝันต่าง
เออ ฝันเห็นแต่แปลก
ต่างๆไปเรื่อยๆ
ๆครับแต่ว่าถ้าใครตีถูกนี่ถือว่าแม่นเลยนะความฝันของยายน่ะ
ค่ะ
โอ้ถ้าถ้าตีได้มันก็ได้ทุกงวดแหละ
อืม
ฝันต่างๆเขา
ครับ
คืองวดเมื่อกี้นี่ฝันเห็นผีผู้หญิงเนาะค่ะมาย้ำอีกรอบสอง
เขา
เออ
อืม
คุณยายเลยว่าเออศูนย์สี่ศูนย์ห้านั่นเด้เพิ่นว่าเนาะค่ะคุณยาย
เออ
เออ
มาอีหลีศูนย์สี่นะคะ
ครับ
เออ
แต่ว่าเป็นฝันรอบย้ำมารอบที่สองนะคะ
เออฝันโค้งสุดท้ายที่ว่ามีผู้หญิงมาหาเนาะ
ค่ะ
เออเห็นยายยนยายหน่อย ไอ้น้อยมันก็ชื่อส่งมันก็ออกเสียงศูนย์นะ
อืม
อืม
แต่ว่ายายเคยเรียกแต่อีอีน้อยอีน้อยแต่มันชื่อจริงมันชื่ออีสูง
ค่ะ
ครับ
เออ ก็เรียกไม่อีน้อยอีน้อย
อืม
อีน้อยยายยันยายยุน สามคน
ครับ เอฟ ซี ว่า อันสถิติมันเคยออกแต่เลขเบิ้ลยายหวยออกวันวันจันทร์ ชอบออกเลขเบิ้ล
อ๋อ หนึ่งหนึ่งนี่โอ้ย
เหมือนกับจีหนึ่งหนึ่งแล้ว
โอ้ค่ะ
อืมแต่ว่าอันนี้มันเป็นผู้ เด็กหนึ่งคน เด็กสองคน
เด็กสองคน
เด็กหน่อยก็เป็นเด็กก็เป็นหนึ่ง
เล็กน้อยเล็กน้อยก็หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองอะเนาะ
หนึ่งสอง
อ๋อหนึ่งสองอะเนาะยายเนาะยายก็ชอบหนึ่งสองนี่แหละ
เอาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองไปวะ
อืมมันจะหลายตัวปวดว่ายายมันหนึ่งสองตัวเดียวก็พอแล้ว
ไอ้มันสองตัวใส่
อืม
หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสองนี่หลายยังไง
ก็เพิ่มหนึ่งหนึ่งไปตัวหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งข้างกัน
เออ
เออ
หลายดอกสองตัว
อืม
ยายมักเบิ่นหนึ่งหนึ่ง
ทับกล้วยเลยนะทับกล้วย
ก็
ยายชอบเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนี่ยาย
อืมมันไม่ออกนี่เด้ เบิ่นนี่นานเลย
เออ
มันออกศูนย์หลายทีแล้วบางทีมันมาเบิ่นเนี่ย
ครับแต่งวดนี้คือจะไม่มีศูนย์หรอกเนาะ ยายยังไม่ฝันเห็นคนตายสักทีเลย
ไม่ฝันเห็นคนตายนี่ไม่มีหรอกวะ
ครับ
ไม่มีหรอก
อืม
ไม่เห็นฝันเห็นคนตาย
แต่ว่าก็ต้องโลกลอกโค้งสุดท้ายอีกเนาะบัดเทื่อคุณยายคุณยายฝันเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
อืม
แต่ว่ารอโค้งสุดท้ายรอเลขอาจารย์ใกล้เนาะยายเนาะ
เออ
แล้วแล้วที่ว่าท่านบอกสามหนึ่งนั่น ยายก็ยายท่านบอกว่าไหนสามหนึ่งที่ว่าบอกตอนเลขออกนี่ยายก่อนเลขออกวันหนึ่งเนี่ย ของอาจารย์น่ะ
วัน วันเลขออกเลยนี่แล้ว
โอ้ ท่านบอกวันเลขออกเลย
เออว่าออกท่านพูดตอนเช้าสายๆบ่ายเลขออก
ครับ
บ่ายสามหนึ่ง
เครื่องร้อน
พอดีบ่ายหมูออกลูก
อืม
ที่สามตัวอีกลง
มันกระชั้นชิดโพดเลยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ไม่ทันเนี่ย
มันเป็นท่านพูด
เออ มันไกลโพด ถ้าว่าท่านบอกแต่เนิ่นๆก็จะได้บอก เอฟ ซี ท่านเหรอยายเนาะ
อืม
ทีนี้ก็เลยไม่ได้เสียดายจน
ไม่ได้
แต่ว่า งวดนี้ก็ไม่รู้เนาะว่าท่านจะบอกแต่แต่เนิ่นๆไหม
ได้ อยากวิ่ไม่รู้แล้ว
อืม ครับเดี๋ยวรอดูเนาะ สมมติว่าท่านอยากโปรดภัยญาติโยมท่านก็จะบอกกันเนาะยายเนาะ
อืม เออไปดูรอดูดูหลายวันดอก
ครับ พอดีเอาโทรศัพท์ไปให้คุณยาย สมมติคุณยายได้เลขอาจารย์มาน่ะ คุณยายก็ให้คุณยายโทรบอกแอดมินเนาะ
เออ เอาโทรศัพท์มาแล้วก็ กดออกอยู่ดอก
ครับ เดี๋ยวจะสอนคุณยายกดโทรศัพท์ด้วย คุณยายจะได้กดเป็น อืม วันนี้ก็ ยังดีเนาะ เอาโทรศัพท์มาให้คุณยาย แล้วก็ได้เลขความฝันคุณยายแถมให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เป็นเลขความฝันคุณยาย
เออ ก็ฝันก็เล่าบอกไป
อืม
ไม่ฝันก็ว่าไม่ฝัน
ครับ
อันนี้มันฝันเลยมาขึ้นก็เลยไม่เห็นฝันว่ะ เลยฝันเลยฉันนั่งเลยเลี้ยวไปเลยไม่เห็นฝันอีก
อืม ครับ ถ้าเกิดว่า
เคยอย่างนี้แหละเคยอย่างนี้แหละฝันแล้วก็
ครับ
ที่เราต้องที่ก็เลี้ยวตัว
ครับ
ก็ดูแต่นี่ไปที่ฝันอีกมา
ครับ ถ้าว่าไม่ฝันอีกนี่เลขอยู่เลยเนาะยายเนาะ
เออถ้าไม่ฝันอีกก็แน่นอนอยู่หรอก
ครับ
<coughs> ก็ดูดูที่ฝันไหมเมื่อคืนก็ไม่ฝัน
ครับ เมื่อคืนก็ไม่ฝัน
ฝันคืน คืนวันที่สิบ สิบเจ็ดกับสิบแปดเนี่ยมั้งฝันเนี่ย
อ๋อ ที่ยายฝันว่าเห็นเด็กนะเนี่ย
เออ บอกฝัน วันวันมาน่ะนะวัน เบื่อออก เบื่อออกค่ำถึงเช้าก็มาน่ะ
อ๋อ
ก็สิบ
ครับ
สิบเจ็ดเองสิบชั้นสิบเจ็ดกับสิบแปด
ครับ
สองคืนติดกัน
ครับ
ที่นี่เลยตอบนี่แบบไปเลยไม่ได้ฝันอีกไม่ฝัน
อ๋อ ครับ ก็เลยไม่ได้ฝันอีกเลยตั้งแต่วันนั้น
เออเออแต่ว่านั่นเลยไม่ฝัน
อืม ครับ
เงียบไป
สมมติว่า สมมติว่ายายไม่ฝันเพิ่มแสดงว่าอยู่แล้วเลยเนาะ
เออยี่กุ๋งเลยว่า
ครับ
ออกแล้ว
ครับ แล้วก็รอแต่เลขอาจารย์ที่นี่เนาะ
เออรอดูเลยเออสักท่านบอกท่านไม่บอกก็แล้วไป
สดท่านบอกเนาะ อืม
ทำไง
อืม ครับ ถ้าท่านบอกก็เดี๋ยวให้ยายโทรตามแอดมินเนาะแอดมินจะได้มาหายายนะครับ
เออ ถ้าแม่นว่าท่านบอกหรือถือฝันอีกก็จะโทรบอก โทรไปหา
ครับ
ให้มา
ครับ
ถ้าไม่ฝันไม่ท่านไม่บอกก็เลี้ยวไป
ครับ
เออ
อืม วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับผมสำหรับแนวทาง
ขอขอบคุณคุณยายหลายๆด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายนะคะ คุณยายกับฝันแล้วนะคะ สี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง ทางช่องก็เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ